ท่าที่ 6 เป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตน แก้กล่อนหรือความเสื่อม และแก้เข่าขัด เป็นการบริหารบริเวณเข่า หลัง เอว ท่าเตรียม นั่งเหยียดขาทั้งสองข้าง เท้าชิดกัน มือทั้งสองข้างไว้บริเวณหน้าขา หน้าตรง หลังตรง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับใช้มือทั้งสองข้าง นวดตั้งแต่ต้นขาต่อเนื่องไปจนถึงปลายเท้า ใช้มือจับปลายเท้าและก้มหน้าให้มากที่สุด กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับคลายมือจากปลายเท้า นวดจากข้อเท้ากลับขึ้นมาจนถึงต้นขา แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำจนครบ 5-10 ครั้ง